โอเคสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนเล่น Aamon นะครับ ว่าเล่นยังไง เดี๋ยวไปดูไอเทมกันเลย อันนี้นะ ไอเทมที่ผมออกอะ ส่วนมากก็จะเป็นเซตนี้แหละ ตามนี้ ตามนี้ หรือไม่ก็เป็นเซตนี้ สองเซตนี้นะครับ จะออกเซตไหนก็ได้ ตามนี้เลยนะ emblem ก็ประมาณนี้ แต่ตอนที่ผมเล่นเซตนี้นะครับ งั้นตัดไปดูตอนเล่นกันเลย โอเค เปิดเกมมาก็ฟาร์มก่อนนะครับ ก็เราเอาฟาร์มมาไง ไม่ให้ฟาร์มได้ไงเนาะ จัดไป เต็มที่เลยน้องๆ เอา buff ม่วงก่อนนะ Aamon นะ ต้นเกมแนะนำเลย buff ม่วง buff ม่วง buff ม่วง
Out of evil deeds comes a greater
ผมจะ ไม่ค่อยพูดมากนะครับ ต้องสมาธิไงครับ รอตัวนี้ ตัวไดโนเสาร์เมื่อกี้อีกกระปอมนะมีประโยชน์นะ
People regard me as
จวบจวบโอเคสวย ได้คิวแล้วก็ฟาร์มต่อเลยครับ รออะไรล่ะ
An enemy has been slain.
ปั๊บ
Robed, I'm Duke
นักยิงมีร้องอ่ะ เจอ Aamon นี่ อันนี้พูดจริงนะ
I'm Blader A.
ปาดแรงมากนะ ช่วงกลางๆเกมมา เป็นนักฆ่าที่บอกเลยโอ้ โกง เอาอารู ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวอันติซะเลย ไม่นานไม่รอด แต่เราก็เกือบเหมือนกัน เอสจูเลียน แป๊บนะ แป๊บนะ หายตัว ปาด ปาด โอ้โห อย่างแรง มีใครตีเต่าช่วยไหม ไม่มีน่าจะได้เอาคนเดียว แต่อารูกะไม่มา เราก็น่าจะพูดยังไม่ทันขาดเลย ใจเย็น โอ้โห เพื่อนเอ้ย
Attack the turtle.
มันน่าจะได้นะไม่น่าจะไม่ได้เพื่อนเราไปละ
I'm your guide to the underworld.
เกนเจอร์นี่ก็แรงนะแพทนี้อะ ไม่โม้นะอันนี้
Ally has been slain.
เป็นอีกตัวที่บอกเลยว่าอย่างแรงอะเกนเจอร์ ท้ายเกมนี่
Titans are always true to their word.
บอกเลยทีเดียวสองทีร่วง
An ally has slain the turtle.
ไปไหน ไปไหนไม่รอด
You have slain an enemy.
ไลลาหรือจะเอา
Above the rest, that which
เอาบัฟมันดีกว่า โทษทีนะ
to be.
เอาจะเอาออกจะเอาออก เมื่อกี้มันมากวนเราเอาเต่านะ เราต้องล้างแค้น
Ally has been slain. Launch attack!
ชิ้นแรกที่ผมออกมันจะเป็นอะไรวะ อันลดเกาะนะ เหมือนจะลดเกาะศัตรูลงนะทำให้เราเจาะแรงขึ้น ตอนที่เราใช้อันตีไง มันจะแรงขึ้น
Initiate retreat.
จูเลียน
Sentiment will only color my judgment.
ไหน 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 อ้าวอ้าวอ้าว สูเท่ไปอีก อ้าว วาร์ป วาร์ป มีวาร์ป เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเหอะ อย่างนี้อ่ะ วาร์ปบอวาร์ปบอ
On the battlefield, noble blood won't give you a second life.
วาร์ปบอ เฮ้ย แรงวะ แบบนั้นหนูพี่หิวเลือดนะ อุ๊ย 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 ไปไหน วาร์ปบอวาร์ปบอวาร์ปบอ เป็นไงล่ะจ๊ะ วาร์ปเก่ง เพื่อนเราเหมือนมันจะเล่นมั่ว เพราะเราสุ่มทีมมานะ เอาไลลาเป้าหมาย ไปไหน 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 ไม่ต้องใช้อันติอะ อย่างแรง อย่างแรง ไม่ต้องใช้อันติ
Even the most glorious family could have a dark side.
เอาเต่าเลย บอกเลย ง่วงนอนมากตอนนี้
My goal is simple.
เพราะตอนที่ผมอัดคลิปมันดึกแล้ว ไง
Break the curse upon my
ประมาณตีสี่มั้งตอนนี้ จวบเลย เหมือนเลิกงานมาก็อัดคลิปให้น้องๆเลยอะไรเงี้ย แต่คลิปก่อนมีคนขอแฟนนีมาแต่ยังไม่ได้ลอง
Regard me as
ยังไม่ได้ฝึกเลย
powerful.
เล่นยังไงไม่รู้ เคยเล่นแล้วหนึ่งเกม เฮ้ยบอกเลยโคตรท้ออ่ะสองเส้นยังไม่ออกเลยน้องเอ้ย ไปไหนไปไหนไปไหนอ่ะติรวบเลย เอ้ารอด รอดต่อรอดต่อ ไล่ลา ไล่ละเจาะป้อมเก่งเหรอ เห็นไหมบอก
Sentiment will only color my judgment.
แล้วเซตนี้แรงมาก
Request backup. Our turret is under attack. Launch attack.
Rogue, I'm Duke Paxley.
จูเลียน ไม่ใช่จูเลียนเซซิเลียนนะ
Alone,
ปั๊บ
I'm later.
ปั๊บ เซซิเลียนเป็นนักเวทที่แรงแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือถ้าเราเข้าใกล้ศัตรูเข้าใกล้ไงมันไม่มีท่าหนีไง ถ้ามันไม่จบเรามันก็
Above the rest,
จบแค่นั้น
that's where we Paxleys deserve to be.
เอาไรล่ะอีหยังวะ โคตรแบกทีมมาตัวนี้ ท้ายเกมนี่แพ้แน่นอนครับ Aamon นี่มันยื้อท้ายเกมไม่ได้นะบอกเลยเพราะตัวมันบางไง มันจะสู้ฝั่งนู้นไม่ได้เพราะฝั่งนู้นเขาแรงเราบาง ถ้าโดนเปิดก่อนเราก็ไม่รอด ถ้าทีมเราเล่นไม่เป็นเราก็แพ้แค่นั้น ดูแต่ละตัว แต่ยังมีธงดาวอีกหัวจะปวด แต่ไม่เป็นไรนะแพ้ก็จะเอาลงในคลิปนี้
I'm your guide to the underworld.
เพราะเราไม่ซีอยู่แล้วครับแค่สอนเล่นก็แค่นั้น เก็บ stack นะค่อยใช้ ulti นะเห็นตัวเลข ulti 3ไหม20กว่านั่นนะเห็นไหม ถ้ามันเยอะๆแล้วเราค่อยใช้ ulti ปิดชีพมันจะแรงวิธีเก็บ stack ก็ง่ายๆเห็นไหม เราใช้ท่าหนึ่งตีแล้วมันจะมีมีดตกอยู่ที่พื้นนะ แล้วใช้ท่าสองมันก็จะตกอยู่อีก นั่นแหละวิธีเก็บ stack ชั้นดีเลย คอยดูนะ ภาพ ulti เลยเห็นไหมมีดตกเยอะ ยิ่งมันตกเยอะ ulti เราก็จะยิ่งแรงนะ เราไม่มี ulti ใจเย็นๆอารูนี่มันโกง นานนานนาน
Born to bear the weight.
นานนาน รอดไหมโอ้ยรอดเฉยเว้ย อานาบิว่าไง
I will Evil deeds becomes a
Ally has been
ให้พี่ช่วยไหม
greater good.
ไปไหนไปไหน เรามีฮิวเลือดนะ ปั๊บ โอ้ย ได้เฉย แทบจะไม่กลับป้อม Aamon เนี่ย ถ้ามี buff ม่วงนะ มานาไม่หมดนะ
But I do see a light.
เอาไงของเอง เอาไง เฮ้ย ไลลา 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 เฮ้ย โกงไว้ไหม อย่างนี้ จูหลงนี่ใจเย็นนะ แรงนะ
Understood.
ถ้าไม่มีอันตินี่ อย่าเพิ่งสู้นะ จูหลงเนี่ย จ้วงทีเดียวบอกเลย กลับบ่อได้ ท้อจริง นักยิงตีบัฟพามนี่
Your team destroyed.
ว่าไง ว่าไงหนู ว่าไง ว่าไง เฮ้ย เฮ้ย อันติไม่ได้วะ วิ่งเร็วยังวะ โอ้ ช่างเลย ไม่ต้องตามแล้ว ฮารุ ฮารุ ไปไหน ไปไหน นี่ครั้งแรกนะ ที่เห็นในตัวนี้ พลังคลื่นเต่าโดน นะ
Even the most glorious family could have a dark side.
ปกติมันต้องไปข้างหลังไม่ใช่
Initiate retreat. Our turret is under attack.
ข้างล่างมีออกัน
Our turret has been destroyed. Enemy killing.
ไลลาจ้า
Legendary.
ไลลาจ้าไปไหนล่ะ เอ้ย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  จะลนเหลี่ยมเหรอจะลนอันตีเลย ไม่ลนเหลี่ยมจ้า ไม่ลนเหลี่ยมจ้า
Paxleys are always true to their word.
เอ้ย คิดหนักท้ายเกมนะ คิดว่าน่ะยังไงก็น่าจะแพ้ เพราะทีมเราเล่นอีหยังวะ อย่างนี้อ่ะ ผงก็ไม่มี ตัวเปิดก็ไม่มี เราเป็นนักฆ่า เราเป็นแบบสายหลอยอ่ะ หน้าที่นักฆ่าคือสายหลอยอ่ะ พอเราไม่มีคนเปิดใช่ไหม เราก็หลอยไม่ได้
Your team destroyed a turret. An ally has been slain.
My goal is simple: to break the curse upon my family.
Our turret has been destroyed.
ลอยป้อมได้ไหม
Our turret is under attack.
จูหลงจูหลงไปไหนนี้โอ้ยแรงอยู่แรงอยู่
Launch attack!
ดีนะที่เรา damage เราเยอะเห็นไหมตัวนี้ข้อเสียคือเราเข้าใกล้มันมันปัดเราทิ้งไม่ได้ไอ้นักเวทเนี่ยถ้าเล่นแนะนำเอาจู่โจมหรือไม่ก็ flicker มา
Your turret is under attack. Request backup.
เหมือนจะมีคนอยู่พุ่มไม้นะอาจารย์เอ๋
People regard me as
ปั๊บปั๊บไม่ทันจ้า
Enemy has been slain.
อาลูอาลูห้าวห้าวห้าวเหรอโอ้ยเกือบตัวกระปอมเลย
I'm your guide to
ตัว ปอมไอ้จูหลงเกือบนะเหมือนมันจะพุ่งเข้ามาเมื่อกี้ต้องระวังต้องระวัง
On the battlefield, noble
ให้นักฆ่าดันป้อมเนี่ยนะเพื่อนเอ้ย
Enemy has been slain. Double kill. An ally has been slain.
ปาบปาบปาบอันติโอ้ย
Shut down.
ไม่ทันล่วง
Enemy triple kill.
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้าเราฆ่าเยอะแต่ถ้าทีมเล่นไม่เป็นเราก็แพ้อยู่ดี
Enemy maniac. Launch attack.
ถ้าเป็นนักสู้นี่มีโอกาสแบกมากนี่กว่านักฆ่านะอันนี้พูดจริงนะนักสู้ฟาร์มเนี่ยแบกได้ดีกว่านักฆ่าเพราะท้ายเกมมันยังโหดอยู่นักสู้
Our inhibitor turret is under attack. Launch attack.
I've never told you this, but I do see a bright future in
มันไม่เปิดหลอดเอาเปิดละ
Gather up the Lord. Okay.
แย่งหลอดได้ไหมวะ หลอดได้ไหม โอ้ได้อยู่
An ally has slain
มันน่าจะหัวร้อน ตีตั้งนานไม่ได้ วิ่งมากดตามล่าทีเดียว ขอหน่อย ขอหน่อย เอ้ย skill หมดใจเย็นไอ้หนู เอา
Slain.
มาจากไหนนี่
Initiate retreat.
เวรละคราวนี้
Initiate retreat. An enemy inhibitor turret is under attack. Launch attack. Initiate retreat. Our base is under attack.
เหลือแค่ไอ้นี่ ไอ้นี่ตัวเดียว
Initiate retreat.
จะไหวได้ไง นานบอกแล้ว โอเค งั้นคลิปนี้ก็จบกันแค่นี้นะครับ ถ้าอยากให้เล่นตัวไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย ก่อนจะไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ไว้ให้หน่อยนะครับ ไปละ บ๊ายบาย ดูก่อน โอ้ เทพเจ้าแห่งอีหยังวะ ท่ามกลางมนุษย์ MVP แพ้ ไปละ